ซ่อนรักมหาเศรษฐี ตอนที่สอง เงาอดีต เหมือนโลกหยุดหมุน เหมือนเวลาหยุดเดิน เพียงแค่เห็นเขาคนเดิมปรากฏกายอยู่ตรงหน้า เหมือนฝัน เป็นความมหัศจรรย์ที่ไม่คาดคิด แต่ให้ตายเถอะ สายตาคู่เดิมของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อมองเธออีกต่อไปแล้ว ภูชิดาทอดสายตามองตาม เธอจึงเห็นว่าเวลานี้สายตาคู่นั้นของออสตินกำลังโฟกัสอยู่ที่ใด เขายังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เหมือนทุกกะปีในความทรงจำของเธอ ที่เพิ่มเติมคือดูดีขึ้นกว่าเก่าหลายเท่า ในขณะที่เธอทรุดโทรมลง ไม่ได้มีค่าควรคู่กับเขาเหมือนเมื่อก่อน เธอเป็นแค่คุณแม่ลูกหนึ่งที่ไม่มีสามี ถึงจะยังคงใช้นามสกุลเดิม แต่เธอเป็นแค่ลูกที่ถูกเสือกไสออกจากบ้าน ไม่มีสมบัติติดกาย เป็นคนมีตำหนิ แม้ตำหนินั้นเขาจะมีส่วนร่วมในการก่อ แต่เขาไม่รู้นี่สิ ดาร์ลิ่ง คุณมาช้า เสียงหวานสะอ้อนพูด พร้อมกับสาวเท้าเร็วๆเข้าไปหา คนสวย คุณต้องเข้าใจว่าผมงานยุ่งแค่ไหน ออสตินไม่ได้แก้ตัว หล่อนควรรู้ว่าเขามีภารกิจมากมายก่ายกอง หากไม่ติดใจว่าหล่อนลีลาเด็ด เขาคงไม่ตามมาแบบนี้หรอก ใช่ว่าเขาไม่มีผู้หญิงข้างกายเสียเมื่อไหร่ เขามีจนจำหน้าไม่หมดเลยแหละ เพียงแต่ว่าเวลานี้หล่อนมาวิน หล่อนทำให้เขามีความสุขจนลืมโลก เพราะฉะนั้นเขาจึงพยายามมองข้ามอาการแง่งอนของหล่อนในบางครั้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทนได้ทุกครั้งเสมอไป ก็พอเข้าใจหรอกค่ะคุณนักธุรกิจใหญ่ แต่การผิดนัดกับสาว คุณสมควรถูกปรับนะคะ หล่อนแย่งยิ้มยิ้มชม้ายชายตาเหมือนกำลังยั่ว อยากปรับอะไรล่ะทูนหัว ผมยอมหมดนั่นแหละ ขอแค่ให้คุณยกโทษให้ก็พอ เรื่องเงินเขาไม่เคยเกี่ยง เมื่อเขามีจนเกินพอ อีกแค่เอามาโปรยล่อผู้หญิงสักคนเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมันไม่ใช่ปัญหา แน่ใจนะคะ ญาณิสาตอบกลั้วเสียงหัวเราะ เสียงของหล่อนระริกระรี้ แน่ใจว่าผู้ชายหนุ่มพูดจริง เพราะตั้งแต่รู้จักกันมาเขาเปย์ไม่อั้น ทั้งสองหยอกเย้ากันเสมือนอยู่เพียงลำพังสองคน เขาทั้งคู่ไม่แคร์สายตาคนอื่นมอง ไม่สนใจว่าจะถูกบันทึกภาพจากปาปารัสซี่ เพราะออสตินไม่เคยสน เขาไม่เคยกลัวข่าวฉาว เมื่อมีข่าวฉาวๆของเขาเป็นประจำ และที่สำคัญสายตาของออสตินไม่ได้เหลือบแลไปยังจุดอื่นเลย เขาเพ่งมองแค่ญาณิศาเพียงคนเดียว ปูชิดาเสก้มหน้า จู่ๆน้ำตาก็ไหลเอ่อขึ้นมา เหตุการณ์ตรงหน้ามันตอกย้ำให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเธอ มันกลายเป็นแค่อดีต เขาไม่เคยคิดรัก เขาแค่ต้องการเรือนกายกับความสาวของเธอแค่นั้น เธอกลายเป็นแค่ทางผ่าน เป็นแค่คนโง่ในสายตาของเขาเท่านั้นเอง ความหวังของเธอทลายคลื่นลง แค่นาทีแรกที่ได้พบกับคนที่ตัวเองรัก จบเสียทีคงดี ความหวังที่เคยคาดฝันไว้ มันไม่มีทางเป็นจริง เธอกับเขาเป็นได้แค่เส้นขนานที่ไม่มีทางมาบรรจบกันได้ ปลายทางของเธอกับเขายิ่งนานยิ่งห่างกัน มันคือความฝันเลื่อนลอยของเธอแค่นั้นเอง จบแล้วสินะ เมื่อเธอหงายหน้าขึ้นมาอีกครั้ง เขาและผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเสียแล้ว ไม่มีเงาร่างของเขาให้เธอแอบมอง ทุกอย่างมันเป็นแค่สายลมพัดผ่าน แล้วก็จางหายไป เธอแค่นยิ้มให้กับตัวเอง นึกถึงคำสอนเก่าๆที่เคยผ่านเข้ามาในหู คนโบราณกล่าวไว้ หากผู้หญิงใจง่าย หล่อนก็จะถูกลืมไปในที่สุด เพราะมันไร้ค่าชวนให้เชิดชู รับขนมปังเพิ่มไหมคะ หญิงสาวสลัดความเศร้าทิ้ง นับจากนี้ไปเธอจะลืมเขาให้สนิทใจ ในเมื่อไม่หลงเหลือความหวังใดๆอีกแล้วนี่ เมื่อได้ย้อนกลับมาเจอกัน เธอเป็นแค่เพียงอากาศกับความว่างเปล่าแค่นั้นเอง ชิดา ยัยดารานั่นคงจะจับหมอนั่นให้อยู่มือเธอว่าไหม หล่อนจ้องเขาอยู่แล้วนี่ หล่อ รวยขนาดนี้ เป็นฉันก็ไม่ยอมให้พลาด เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชวนคุยระหว่างทำงาน หญิงสาวพยักหน้ารับแกนๆ เธอพยายามที่สุดที่จะไม่ใส่ใจ มันไม่ใช่เรื่องของเธอ เมื่อตั้งใจไว้แล้วว่าเธอจะกำจัดเขาทิ้งจากใจตัวเอง ลืมแม้แต่ความทรงจำเก่าๆตลอดไป ใช่ๆ หล่อนตัวฉาว อดีตเก่าๆน่ะ เน่าเฟะจะตาย พอดังเข้าหน่อย เลยอยากอัปเกรดเป็นสะใภ้ไฮโซละมั้ง อย่าพูดไป เขาเล่ากันน่ะ หล่อนยอมทุกอย่าง ขอแค่ได้บทดีๆ กว่าจะถีบตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ คงเสียไม่ใช่น้อย เสียงเพื่อนๆยังคงคุยกันต่อ ปูชิดาฟังแต่ไม่ขอออกความคิดเห็น เธอไม่เคยสนใจเรื่องวงการมายา เมื่อเวลาของเธอมีไว้เพื่อทำงาน เธอเสียเวลากับเรื่องไร้สาระไม่ได้ มันไม่เกิดประโยชน์ สวยขนาดนี้หมอนั่นคงชอบ ไม่งั้นไม่ตามติดแบบนี้ เห็นมีข่าวด้วยกันถี่ยิบ สองสาวยังคงพูดกันต่อ แต่ปูชิดาไม่อยากได้ยิน ต่อไปนี้จะไม่มีเงาของเขาอยู่ในใจของเธออีกต่อไป ผู้ชายที่ชื่อออสติน อัศวินเทเวอร์ นับจากนาทีนี้เขาจะถูกฝังกลบ ถูกลบไปจากความทรงจำของเธอ ถ้าทำได้นะ ชิดาไปจัดของใส่ชั้นก่อนนะ หญิงสาวเอ่ยขอตัว เธอไม่อยากได้ยินเรื่องราวของเขาให้รกสมอง เขาจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่เขาจะไม่มีวันรู้การมีตัวตนของอัปสราลูกสาวของเธอเด็ดขาด เด็กหญิงจะเป็นแค่ลูกของเธอเพียงคนเดียว เมื่อลูกของเธอคือของขวัญจากพระเจ้า เขาเกิดมาจากความรักของเธอ แม้คนเป็นพ่อจะไม่มีความรักให้ เขาสร้างอีกหนึ่งชีวิตมาเพราะความกำเหน็จและความใคร่ แต่ขอให้รู้ไว้ ลูกคือดวงใจ คือสิ่งสำคัญที่สุดของเธอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ MP Story ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ